เมื่อวานนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิมท.1 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
คุณซาบีดาค่ะ
นะคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์มท.1
ค่ะ
เนี่ยคุณอนุทินนะเมื่อวานนี้ไปเป็นประธานพิธีอำนวยพรผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับมีคนเดินทางจากประเทศไทยไปเนี่ยสำหรับปี
ค่ะ
68 นะครับ
อืม
6,603 คน
ค่ะ
นะก็เดินทางผ่านท่าอากาศยาน2แห่ง ก็คือสุวรรณภูมิ แล้วก็ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ค่ะ
แต่นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานที่
ที่สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
ค่ะ
นะ นี่ก็เป็นการไปอำนวยพร
อืม
นะนี่ เป็นการอำนวยพรนะฮะเพราะถือได้ว่าเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีโอกาสได้ไป
ค่ะ อืม
นะที่เป็นพี่น้องมุสลิม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ในบรรยากาศเมื่อวานก็มี ผู้แทนจุฬาราชมนตรีนะ แล้วก็มีท่านเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทย นะ นายอับดุลเราะห์มานอับดุลอาซิสอันซุไฮบานี นะเอกอัครราชทูตซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทย
ค่ะ
นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับ นะคุณอนุทินก็อำนวยอวยพรให้กับพี่น้องมุสลิมในโอกาสอันประเสริฐที่ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ นะ ให้ได้ประกอบพิธีฮัจญ์อย่างถูกต้องครบถ้วนและสมบูรณ์ตามศาสนา
อืม
แล้วก็ ข้อมูลจำนวนคนเนี่ย 6,603 คน นะผ่าน2สนามบินก็คือสุวรรณภูมิกับสนามบินนานาชาติหาดใหญ่
ค่ะ
นะคนที่ได้เดินทางไปเนี่ยที่ได้รับการสนับสนุน ไม่ได้หมายความว่าคนมุสลิมทุกคนได้ไปฟรีไม่ใช่
ค่ะ
นะ อันนี้ก็เป็นการสนับสนุนกิจกรรม
แล้วก็ไม่
แล้วก็ไปเจรจาเรื่อง
อืม
ค่าใช้จ่าย
ใช่
กำหนดกรอบวงเงินให้ลดให้อยู่ในกรอบที่เป็นธรรมที่สุด
ค่ะ ก็คือรัฐไม่ได้ออกค่าใช้จ่ายให้ แต่ว่าอำนวยความสะดวกในเรื่องของการเป็นคนกลางค่ะ
ครับ
เจรจาลดค่าใช้จ่ายให้นะคะ
ครับ นี่เป็นบรรยากาศเมื่อวานฮะ
ค่ะ